วันนี้ผมคงไม่มีประเด็น อื่นนอกจากจะสื่อสารประเด็นที่ อยู่ในความสนใจของ คุณครูผู้บริหาร ในประเด็นเรื่อง ที่ครม.โดยรัฐบาล ที่มีการนำโดยท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้กรุณาได้ อนุมัติ ให้มีการเยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครอง นะครับนักเรียนโดยกำหนดให้นักเรียนคนละ จ่ายให้กับผู้ปกครองเพื่อชดเชยนั้นโดยกำหนดจาก รายหัวของนักเรียน ก็คือนักเรียน1คนจะได้รับการเยียวยา แก่ผู้ปกครองคนละ 2,000 บาท แล้วก็คิดว่าทุกคนนั้นก็รับทราบตรงนี้เป็นอย่างดีแล้ว ทีนี้วิธีการเนี่ย ในตอนนี้ก็มีความเข้าใจ หรือยังมีความสับสน ในแนวทางการปฏิบัติผมขออนุญาตใช้ เวทีตรงนี้สื่อสาร และก็ทำความเข้าใจ กับพี่เพื่อนน้องให้ปฏิบัติและเกิดความสบายใจ โดยเริ่มอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับอันที่หนึ่ง หลักการก็คือว่า เงิน 2,000 บาทเนี่ยจ่ายให้ผู้ปกครองเนี่ย1คน ต่อ 2,000 บาทใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ การจ่ายเงิน 2,000 บาทจ่ายตามจำนวนนักเรียน นะครับ สมมุติผู้ปกครองมี ลูก1คน เรียนอยู่ในสถานศึกษา ผู้ปกครองคนนั้นก็จะได้รับ 2,000 บาท แต่ถ้าผู้ปกครองมีลูกเรียนอยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานคืออนุบาล ประถมมัธยมเนี่ย ถ้ามีจำนวน3คน ก็จะได้คนละ 2,000 บาทก็คือได้เท่ากับ2คูณ3ก็คือ 6,000 บาท อันนี้คือ เงินที่จะได้รับการเยียวยาในครั้งนี้ ประเด็นที่2ครับ อยากจะสื่อสารว่า แล้ว กระบวนการดำเนินการเรื่องนี้ เราจะมีการจ่ายโดยเอาจำนวนนักเรียน จากณวันไหนเป็นฐาน ก็ขออนุญาตสื่อสารว่า นักเรียนที่จะได้รับ นะครับ ผลประโยชน์และส่งต่อผู้ปกครองในคราวนี้ คือนักเรียนที่มีชื่อในทะเบียนนักเรียน และได้ลงในข้อมูล BMC ณ วันที่ 25 มิถุนายน 2564 ถ้ามีชื่อ และได้เรียนอยู่ที่ไหน นะครับสพฐ.ก็จะจัดสรรเงินไปตาม รายชื่อ ของนักเรียน ที่อยู่ในโรงเรียนณวันที่ 25 มิถุนายน 64 นี่คือฐานในการคิดอันที่หนึ่ง และก็มีอีกคำถามที่จะบอกว่าเอ๊ะแล้ว นักเรียนที่ มีชื่อในวันที่25แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่น ก็ขออนุญาตนำเรียนว่า เวลาเงินลงไปเนี่ยเราจะลงไปตามจำนวน นักเรียนที่มีชื่อและมีตัวในวันที่25ถ้าเงินลงไปที่โรงเรียน โรงเรียนก็จ่ายให้เฉพาะนักเรียนที่มีตัวตนจริงๆอยู่ในโรงเรียนณวันที่จ่าย ส่วนนักเรียนที่มีชื่อในวันที่25แต่ไปอยู่ที่อื่นแล้วจ่ายไม่ได้ อันนี้หลักที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง กรณีที่มีนักเรียน ไม่มีชื่อในวันที่25นะครับ แต่มาเรียนเพิ่มเติมในโรงเรียนของเรา นะครับ ในคนเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันนั่นคือว่าเขาจะมีชื่ออยู่โรงเรียนเดิม โรงเรียนใหม่ก็ต้องเพิ่มชื่อเข้าไป นะครับว่ามีเด็กมาเพิ่มที่โรงเรียนของเราชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ แล้วก็ รายงานไปที่เขตพื้นที่ แต่โรงเรียนยังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะจ่าย นะครับมีสิทธิ์ที่จะจ่าย จนกว่าว่าเขตได้เคลียร์ว่าเด็กคนนั้นมีชื่อ ตัวตนอยู่ในโรงเรียนเดิมหรือไม่อย่างไร จึงอนุมัติการจ่ายได้ สรุปก็คือ โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ต้องสำรวจนักเรียนของโรงเรียนของตนเองณวันนี้ว่า ในวันที่ 25 มิถุนายน เด็กนักเรียนที่มีชื่อมีตัวอยู่ในโรงเรียนของเราเนี่ย ยังอยู่ครบหรือไม่มีตัวตนอยู่หรือไม่ ถ้ามีครบไม่ได้ย้ายออกไปก็ถือว่าจบ ไม่มีย้ายเข้ามาถือว่าจบ แต่ถ้ามีย้ายออกไปก็ให้กรอกข้อมูลว่าย้ายไปอยู่ที่ไหน ถ้าย้ายเข้ามาก็ให้กรอกข้อมูลว่ารับย้ายมาจากไหน นี่คือสิ่งที่เราต้องการสื่ออันแรกเพื่อให้รู้ว่าเด็กนักเรียนที่จะรับเงิน 2,000 บาทจากโรงเรียนแต่ละโรงนั้นคือใคร โอเคนะครับ ทีนี้ส่วนการสำรวจและเตรียมการผมขออนุญาตนำเรียนว่าในการดำเนินการเรื่องเงิน 2,000 บาทเนี่ย ในระหว่างนี้เนี่ย เราอยู่ในระหว่างเตรียมการ นะครับ เพื่อรองรับว่าเมื่อเงินไปถึงโรงเรียนเนี่ย เราอยากให้เงินถึงมือผู้ปกครองภายใน3วัน จึงมีการเตรียมการไว้ ตามบทบาทภารกิจ ของแต่ละคนไว้ ดังนี้ เมื่อวานนี้นะครับผมได้ลงนามในหนังสือไปฉบับหนึ่ง ยกเลิกแนวทางการดำเนินงานที่เคยแจ้งไปก่อนหน้านั้น นะครับอันนี้อันที่หนึ่ง แล้วให้โรงเรียนถือปฏิบัติตามหนังสือ ฉบับ แก้ไขหรือยกเลิกซึ่งแจ้งไปเมื่อวานนี้ คือวันที่17สิงหาคม 2564ในหนังสือดังกล่าวเนี่ย ได้แจ้งว่า 1ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จะต้องไปเปิดบัญชี แนวทางการเปิดบัญชี เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ส่วนโรงเรียน นะครับซึ่งเป็นหน่วยในการเบิกจ่ายไปให้กับนักเรียนนั้น เราจะซักซ้อมความเข้าใจในวิธีปฏิบัติไปอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่เราห่วงมากที่สุดก็คือฐานข้อมูล นักเรียน กับวิธีการเตรียมการในการที่จะจ่าย เงินให้กับนักเรียน ในส่วนที่เงินไปถึงโรงเรียนนะครับ ขอยืนยันว่าเงินดังกล่าว จะต้องจ่ายผ่านระบบบัญชีไปที่โรงเรียนแน่นอน แต่บัญชีจะใช้ชื่อว่าอย่างไร เปิดบัญชีที่ไหน แล้วมีขั้นตอนทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวสพฐ.จะส่ง แนวปฏิบัติออกไปให้อีกครั้งหนึ่งภายในสัปดาห์นี้ นะครับ แต่ส่วนโรงเรียนนะครับที่เตรียมการก็คือ อยากให้โรงเรียนสื่อสารกับผู้ปกครองให้เข้าใจตรงกันว่า ขณะนี้ นะครับเงิน ยังไม่ได้ไปถึงโรงเรียน เมื่อเงินไปถึงโรงเรียนเมื่อใด นะครับโรงเรียนจะจ่ายเงินให้ผู้ปกครองภายใน3วัน โดยสพฐ.ได้ออกแบบสิ่งนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ผู้ปกครองกับโรงเรียนจะต้องสื่อสารให้ตรงกันก็คือว่า1คนที่จะรับเงิน ชดเชยคราวนี้ คือผู้ปกครองนักเรียน ดังนั้นหลักฐานในการที่จะบอกว่าผู้ปกครองนักเรียนคือใครคือ1ถ้านักเรียนอยู่กับพ่อกับแม่ ผู้ปกครองก็คือคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้านักเรียนอยู่กับญาติ คุณครูที่เป็นที่ปรึกษารู้อยู่แล้วว่าเด็กคนนี้อยู่กับญาติคนไหน คนที่เป็นผู้ปกครองก็คือญาติคนนั้นที่เด็กนักเรียนอยู่ด้วย ถ้านักเรียนอยู่กับมูลนิธิ หรืออยู่บ้านพักเด็ก เราก็สามารถจ่ายเงินตรงนี้ให้กับนักเรียนโดยตรงได้แล้วระบุว่าเด็กคนนี้ อยู่ กับบ้านพักเด็กที่ไหนอยู่กับมูลนิธิอะไร เพื่อเป็นหลักฐานในการที่จะยืนยันว่านักเรียนคนนั้น อยู่กับใครแล้วเงินตัวนี้ถึงมือหรือไม่ อันนี้ก็ขออนุญาตให้ โรงเรียนผู้ปกครอง ได้สำรวจกำหนดแนวทางไว้ล่วงหน้าว่า ใครคือเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินก็คือใครที่เป็นผู้ปกครอง คนนั้นคือคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินหากเป็นตัวคนนะ เว้นแต่เป็นหน่วยงานหรือมูลนิธิ คนรับเงินคือตัวนักเรียนแล้วให้ระบุว่านักเรียนอยู่ในการดูแลของใคร อันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนจะต้องเตรียมการเอาไว้ นะครับ อันที่สองเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าวิธีการจ่าย วันนี้โรงเรียนสามารถสำรวจ ได้สองแนวทางก็คือว่า ด้วยสถานการณ์โควิด เราเองก็อยากให้ผู้ปกครองมารับเงินที่โรงเรียน ด้วยตัวเอง ถ้า เราแจ้งว่าเราจะจ่ายเงิน 2,000 บาท ให้ผู้ปกครองมารวมกันณวันที่เท่านั้นเท่านี้ ก็จะกลายเป็น เอาคนมารวมกัน ก็จะไม่เป็นไปตามมาตรการที่สบคกำหนด เราจึงกำหนดแนวทางเอาไว้2อย่างก็คือ1ถ้าผู้ปกครองคนนั้น มีบัญชี สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ ก็อยากให้ โอนเงินเข้าบัญชีให้กับผู้ปกครองนักเรียน แต่ถ้าใช้วิธีโอนเงินไม่ได้ มีข้อจำกัด ก็อยากให้โรงเรียนได้บริหารจัดการ ผ่านคุณครูประจำชั้นคุณครูที่ปรึกษา ในการที่จะออกแบบการจ่าย ให้เป็นไปตามมาตรการของสบค จึงกำหนดแนวทางเอาไว้ว่า1โอนเงินเข้าบัญชีก็ได้ หรือจ่ายเป็นเงินสดก็ได้ แต่ต้องอยู่บนข้อจำกัดหรือมาตรการของสบค แต่ให้เงินถึงมือผู้ปกครองภายใน3วัน อันนี้ก็คือ การออกแบบที่โรงเรียนเองจะต้อง เตรียมการเอาไว้ ประเด็นต่อมาว่าเอ๊ะแล้วเงินเนี้ย จะได้ เมื่อไหร่ อย่างไร ก็อยากให้ทางท่าน ผู้บริหารโรงเรียนผอ.เขต และก็คุณครูได้สื่อสารว่า เมื่อไหร่ก็ตามตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเงินจะโอนเข้ามาในสพฐ.เมื่อไหร่ แต่ขั้นตอนณวันนี้คือการเตรียมการ ในขณะนี้สพฐ.ก็จะเปิดบัญชี เพื่อรองรับเงินตรงนี้เป็นการเฉพาะซึ่งขณะนี้สพฐ.ก็ได้ดำเนินการในส่วนสพฐ.ไปแล้ว เมื่อเงินโอนเข้าบัญชีสพฐ.วันใด ในวันเดียวกันเนี่ยเราก็จะโอนเงินเข้ากับบัญชีของเขตพื้นที่ แล้วเราก็อยากให้เขตพื้นที่ โอนต่อให้กับโรงเรียน ภายใน3วัน แล้วเมื่อถึงบัญชีโรงเรียน ก็อยากให้โรงเรียนโอนเงินถึงมือผู้ปกครองภายใน3วันเช่นเดียวกัน อันนี้คือรวมแล้วเนี่ยในเวลาตั้งแต่รับเงินจากสพฐ.ไปยังโรงเรียนเนี่ย ก็อยากให้จบภายใน7วัน หรือ1สัปดาห์ อันนี้คือแนวทางที่ เรากำหนดเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เพื่อให้เกิดแนวปฏิบัติตรงนี้ที่ชัดเจนเนี่ย แม้เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าคงไม่เพียงพอ แต่วันใดที่สพฐ.จะได้รับเงินเนี่ย ก่อนวันที่สพฐ.จะได้รับเงิน1วันเนี่ย ผมจะขออนุญาตสื่อสารประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจกับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้เข้าใจในแนวทางที่ปฏิบัติที่เราออกแบบกันไว้อีกครั้งหนึ่ง แต่ในวันนี้ ขอให้โรงเรียน ได้ทำการตรวจสอบ สถานะของนักเรียนณวันที่ณข้อมูลวันที่25 มิถุนายน ว่าเป็นเช่นไร แล้วมาถึงวันนี้ณวันนี้ เด็กที่มีชื่อมีตัวอยู่ในวันที่25เนี่ย ยังมีตัวอยู่กับเราเท่าไหร่ ลงบัญชีที่1อยู่กับเราณวันนั้นย้ายไปที่อื่นแล้วเท่าไหร่ลงบัญชี ไม่มีชื่ออยู่กับเราแต่เรารับย้ายมาจากที่อื่นอยู่กับเรามีเท่าไหร่ ให้สำรวจข้อมูลเอาไว้ นะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องแจ้งข้อมูลนั้นมาที่เขต หรือมาที่สพฐ.
เพราะวันที่สพฐ.จะจ่ายเงินไปเนี่ยเราจะจ่ายตามจำนวนนักเรียนที่มีชื่อมีตัวณวันที่25มิถุนายน อันนี้สื่อสารตรงนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง แต่การจ่ายเงิน สำหรับเด็กที่มีชื่อมีตัวอยู่ณวันที่25และอยู่กับเรามาถึงวันที่25พอได้รับวันจ่ายเงินท่านก็จ่ายได้ตามนั้น ส่วนเด็กที่มาเพิ่มใหม่ หรือเด็กที่ย้ายไป ให้เด็กที่ย้ายไป ถ้าท่านไม่มีเด็กมาเพิ่ม หน้าที่ของท่านก็ต้องโอนเงินส่วนที่เหลือกลับไปยังเขตพื้นที่ แต่ถ้ามีเด็กย้ายมาเพิ่ม นะครับ แล้วมีเด็กย้ายออกไป หนึ่งมาเพิ่มหนึ่ง ตรงนี้พอท่านส่งบัญชีเด็กเพิ่มหรือเด็กขาดไปที่เขต ท่านก็สามารถที่จะจ่ายเงินที่อยู่ในบัญชีให้กับเด็กที่มาเพิ่ม ในโรงเรียนของท่านได้ ยังไม่ต้องโอนเงินกลับ ถ้ากรณีเด็กมาเพิ่มอยู่ที่โรงเรียนเรา อันนี้คือสื่อสารทำความเข้าใจสรุปโดยรวมก็คือว่า ในโรงเรียนหนึ่งหนึ่งเนี่ย ท่านได้รับเงินไปยอดหนึ่งเท่ากับเด็กวันที่25แต่ถ้าเด็กวันที่25มาถึงวันที่จะจ่ายเงินจริงๆเนี่ย เด็กณวันที่25มันลดลงท่านต้องส่งเงินคืน แต่ถ้าเด็กมันมาเพิ่ม นะครับท่านต้องขอเงินเพิ่มไปที่เขต แต่ถ้าเงินได้มาตามวันที่25เท่ากับนักเรียน แต่มีนักเรียนย้ายไป1คน แต่ละท่านย้ายเข้า1คน เราก็ถือว่าหักลบกบหนี้กันอยู่ในบัญชีนั้น อันนี้ก็ถือว่าแจ้งแนวปฏิบัติให้ท่านได้ทราบถึงกรอบวิธีคิดและออกแบบในการทำงาน โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้เราต้องการให้เงินถึงมือผู้ปกครองได้เร็วที่สุด นะครับและวิธีการก็อยากให้ยืดหยุ่น มากที่สุดแต่ให้รู้ว่าท่านจ่ายเงินให้ใคร และเขาคนนั้นคือผู้ปกครองจริงหรือไม่ แต่เราอยากจ่ายเงินให้ผู้ปกครองจริงๆที่ดูแลรับผิดชอบเด็กนักเรียนในภาวะที่ยากลำบากนี้ อันนี้คือเจตนารมณ์ของเงิน 2,000 บาท ที่ใช้เวลา ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็อยากจะสื่อสารหนักไปที่สถานศึกษา ส่วนเขตพื้นที่ นะครับ ท่าน เตรียมการแค่เปิดบัญชี นะครับ แล้วก็ ให้ฝ่ายแผน จัดทำข้อมูลจำแนกเด็กในวันที่ 25 มิถุนาแต่ละโรงเรียน เพื่อเตรียมการในการที่จะโอนเงินตามยอดดังกล่าวคือมีนักเรียนเท่าไหร่ ท่านก็คูณด้วย 2,000 โอนให้โรงเรียนเหล่านั้นไว้ นะครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ผมสื่อสารในวันนี้ ทั้งหมดเป็นการเตรียมการ แต่พอเงินไปถึงท่านก็สามารถปฏิบัติได้เลย ส่วนหลักฐานในการที่จะเอามาล้างหนี้คืออะไร ก็เรียนว่า ถ้าท่านสำรวจข้อมูลชัดเจนแล้วว่าผู้ปกครองคือใคร ในกรณีที่โอนเงินเข้าบัญชี หลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีคือเอกสาร รับรองแทนการล้างหนี้หรือหลักฐานการจ่าย แต่ท่านต้องตรวจสอบว่าผู้ปกครองนั้นเป็นผู้ปกครองจริงหรือไม่อย่างไร ส่วนที่สองถ้ารับเป็นเงินสด ก็คือการลงลายมือชื่อของผู้ปกครอง และแนบด้วยบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้าน เป็นหลักฐานเพื่อยืนยันการจ่าย อันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ได้เตรียมการรองรับและผมคิดว่าคำถามที่มีมาใน2 สัปดาห์นี้ อยู่ในเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ ก็เลยขอถือโอกาสใช้เวทีตรงนี้สื่อสารทำความเข้าใจ กับท่านผอ.เขตผอ.โรงเรียนนะครับได้ทราบถึงแนวทางตรงนี้ นะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขอเรียนว่าหากท่านมีข้อสงสัย ในแนวปฏิบัติ ในเรื่องนี้อย่างไรเนี่ย ให้ท่านสอบถามมาที่เบอร์โทรศัพท์ผมโดยตรงได้เลยนะครับ หรือสอบถามมาที่สพฐ.หรือสอบถามมาทาง บัญชีเอกสารหลักฐานอื่น ที่ทางสพฐ.ได้เปิดช่องทางเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนเนี่ยวันนี้สพฐ.มีช่องทางในการให้ผู้ปกครอง ไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ ก็ขอให้ท่านได้ตรวจสอบว่าท่าน ลูกท่านมีชื่อหรือไม่อย่างไรเนี่ยตรวจสอบล่วงหน้าได้ <coughs> ขอประทานโทษ ขออนุญาตสื่อสารทำความเข้าใจนะครับในเวทีนี้ ในพุธเช้าวันนี้ เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเพื่อทำความเข้าใจ